สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับออมเช่นเดิมนะสำหรับวันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาแต่งหน้าอะไรมากมายนะคะ จะเป็นวิดีโอแนวไลฟ์สไตล์นะออมจะมาเปิดกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะ เพราะว่าในวันเสาร์นี้เนี่ยเดี๋ยวออมจะไปเที่ยวนะ ยังไม่บอกว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวจะให้ทายกัน ออมจะไปเที่ยว 1 อาทิตย์นะคะ เป็นประเทศที่ค่อนข้างหนาวอยู่ แล้วออมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเวลาออมไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยออมได้เอาอะไรไปบ้างนะคะ นอกจากพวก makeup skincare แล้วเนี่ยออมก็จะมาแชร์พวก hair care hair tools เครื่องมือต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เป็นเหมือนอุปกรณ์ยังชีพที่ออมเนี่ยจะต้องนำไปเมื่อเดินทางนะคะ แล้วเดี๋ยวออมจะมาแชร์เรื่องเสื้อผ้าด้วยนะคะ ว่าออมเนี่ยนำอะไรไปบ้างคือออมไม่ได้ถนัดเรื่องแฟชั่นอะไรมากมาย แล้วก็แบบใส่ตามที่เราชอบนะ ออมจะแบบว่าเป็นแนวอินดี้นิดนึง คือบางทีเราไปไหนแล้วก็ไม่สนใจหรอกว่าเขาใส่อะไรกันนะ ออมก็ใส่สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยเหมือนกัน รวมทั้งรองเท้าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยว่าออมพกอะไรไปต่างประเทศบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ออมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ hair care hair tools นะ ออมจะเริ่มตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะสำหรับ hair care เนี่ยออมจะพยายามไม่เอาแชมพูไป ถ้าแบบเราไปแค่แบบ 3-4 วันอย่างเงี้ยออมจะไม่เอาไป แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยเราก็จำเป็นนะที่จะต้องสระผมระหว่างทริปที่เราไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยออมกะว่าคงจะเอาสิ่งนี้ไปนะคะ YVES ROCHER Shampoo รุ่น Nutrition นะสำหรับผมแห้งนะคะ จะเป็นขวดสีเขียว แต่ว่าออมคงไม่ได้เอาขวดใหญ่ของเขาไปนะคะ คงแบบว่าเทใส่กระปุกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พกไป เพราะว่าออมเป็นคนจุกจิกเรื่องนี้มาก ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งของมันใหญ่จริงๆเนี่ย หรือบางอย่างอาจจะไม่ได้ใหญ่อาจจะเป็นไซส์ปานกลาง แต่ถ้ามันเยอะเกินจำเป็นกว่าที่ออมจะใช้ออมก็จะ transfer จะเทลงมาใส่ขวดเล็กตลอดเลย นอกจากแชมพูแล้วเนี่ยสิ่งที่ออมจะนำไปนะคะ ก็คือ dry shampoo สำหรับวันที่ผมเราเหนียวแล้ว หรือเริ่มตกเริ่มลีบแบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออมก็จะใช้ dry shampoo อันนี้เป็นของ BATISTE เป็นกลิ่น tropical นะคะ จะเป็นกลิ่น coconut ที่หอมมากคือออมชอบกลิ่นนี้นะคะ ก็เพื่อนๆเนี่ยลองไปดมดูนะ กลิ่นของ BATISTE เนี่ยออมชอบกลิ่นนี้มากที่สุดเลยนะคะ ขวดสีเหลือง ข้อเสียของ dry shampoo เนี่ยคือบางทีถ้าเราฉีดเยอะเกินไปมันจะเป็นแป้งๆผงๆนะ แต่ว่าออมว่าตัวเนี้ยมันอยู่มากๆ คือทำให้ผมเราแบบทำให้รากของผมเรารู้สึกไม่มันเลยนะ หลังจากที่ได้ใช้นะ แต่คือออมไม่ได้มีปัญหาเรื่องผมมันมากอยู่แล้วนะคะ แล้วอุปกรณ์ทำผมที่ออมจะนำไปอย่างแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่ใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะ ก็จะเป็นหวีกันร้อนนะคะ อันนี้รุ่นของ REMI หาซื้อได้ที่ konvy.com นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ออมใช้รู้สึกจะเป็นขนาด 28 mm นะ ก็คือเป็นสิ่งที่ออมใช้ทำทรงผมนะคะ เวลาผมเราเป็ดอย่างเงี้ยออมก็ทำแบบนี้ทั่วหัวเลยนะ เป็นเหมือนทรงผมสิ้นคิดนะคะ คือตอนนี้ออมก็แบบคิดอยู่ว่าจะ ไว้ผมยาวดีหรือจะตัดผมสั้นดีนะคะ ระหว่างนั้นแล้วก็ใช้สิ่งนี้ช่วยไปก่อนไม่ให้ผมเราแบบเป็ดหรือว่ายุ่งไม่เป็นทรงอะนะคะ ส่วนที่เป่าผมเนี่ยออมจะไม่นำไปเพราะว่าไม่มีที่เป่าผมอันเล็กๆนะคือออมจะมีของเลอซาชาค่ะที่มันเป็นที่เป่าผมแบบเป็นแกนอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีใส่หัวได้หลาย ๆ แบบ คืออันนั้นเนี่ยออมก็เหมือนจะเคยเอาไปเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป่าได้แรงแล้วก็รวดเร็วขนาดนั้นนะคะ ออมก็เลยกะว่า คือออมจะไปพักโรงแรมอยู่แล้วก็ วันที่สระผมเนี่ยหวังว่าที่โรงแรมนั้นนะเขาจะมีเครื่องเป่าผมให้ใช้นะคะ หรือไม่ก็ออมสระผมตอนกลางคืนแล้วผมออมไม่ยาวมากอยู่แล้ว บางทีมันก็แห้งได้ทันนะ โอเค เรื่องผมเรียบร้อยแล้วเรามาพูดเรื่องสกินแคร์บ้างดีกว่า สิ่งสกินแคร์ที่ออมจะนำไปในทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างแรกเลยเป็น cleansing หรือว่าโฟมล้างหน้าสำหรับโฟมล้างหน้านะคะ ก็จะมี Perfect Whip ของ SHISEIDO ซึ่งก็เห็นได้ว่า packaging นี้ใหญ่มาก ออมก็แน่นอนจะต้องเอามาใส่เป็นตลับ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ออมใช้น้อยๆนะ อย่างเช่นโฟมล้างหน้าครีมทาหน้าอย่างเงี้ยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่กระปุกขนาดนี้ไป ออมก็จะใส่เป็นตลับ contact lens นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ออมอาจจะเอาไปอันนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าออมยังไม่ได้เริ่มแพ็คกระเป๋านะคะ ก็จะเป็น YVES ROCHER Hydra Vegetal Refreshing Scrub ก็จะเป็นสครับของเขา เพราะว่าออมเป็นคนผิวแห้งแล้ว บางทีเราอาจจะต้องใช้นะสครับ แล้วก็พวกบำรุงต่างๆนะคะ ออมจะนำตัวนี้ไปนี่เป็น tester ที่ออมเพิ่งได้มานะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอล่าสุดของออม วิดีโอก่อนหน้าอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าออมได้รับ tester ของ Yves Rocher มา เยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเจลครีมเอาไว้ทาหน้า แล้วก็จะมีเป็น Micellar Water ด้วยนะคะ อันนี้สำหรับชิ้นนี้เนี่ยออมจะนำสิ่งนี้เนี่ยเทลงทิชชู่ cotton pad ให้ชุ่ม แล้วก็ใช้บริเวณผิวหน้านะคะ เหมือนเช็ดบริเวณผิวหน้าหลังจากที่ออมได้ล้างเครื่องสำอาง พวกตามรอยจมูก ร่องจมูกอะไรเงี้ย บางทีอ่ะเราล้างไม่สะอาดนะคะ Micellar Water ก็ช่วยได้ แล้วมันก็รู้สึกสดชื่นดีด้วยและแน่นอนออมก็ต้องเอาอีกกระปุกนึงไปนะคะ อันนี้เนี่ยใส่น้ำมันนะ เอาไว้ล้างเครื่องสำอางออก ออมจะไม่ใช้พวก Makeup Remover หรือว่า Cleanser อะไรนะคะ ออมจะใช้เป็นน้ำมันจากธรรมชาติเลย รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นน้ำมัน Sweet Almond Oil นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแปรงสีฟันและยาสีฟันด้วยอันนี้เหมือนออมซื้อจาก Tops หรือที่ไหนเนี่ยแหละ เพราะว่ามันสะดวกดีนะคะ แล้วก็แน่นอนออมก็ต้องนำตลับ Contact Lens พร้อมกับน้ำยา Contact Lens ไปด้วย ออมก็เลือกไซส์เล็กๆมา และอีกอย่างหนึ่งที่ออมแนะนำให้เพื่อนๆพกติดตัวไป ถ้าเกิดว่าการเดินทางของเรา เป็นอาจจะนั่งรถยาว นั่งเครื่องบินยาว ข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ย ออมแนะนำให้นำสิ่งนี้ไปด้วยนะคะ จะเป็น WISE Toothfoam ที่ออมได้รีวิวไปในบล็อกไม่นานนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็คลิกไปดูได้ตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนน้ำยาบ้วนปาก slash ยาสีฟันแบบโฟมที่เราบีบเข้าใส่ปากได้เลย แล้วก็บ้วนปากได้เหมือนเป็นการทำความสะอาดช่องปากเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาหรือว่าไม่อยากนำแปรงสีฟันขึ้นไปแปรงบนเครื่องบิน เพราะว่าห้องน้ำเขามันอาจจะไม่สะดวกหรือมันอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถใช้สิ่งนี้เนี่ยเพื่อทำความสะอาดช่องปากของเราได้เหมือนกันสำหรับสกินแคร์อะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ออมจะนำไปบ่อยๆนำไปทุกทริป ส่วนพวกครีมอาบน้ำโลชั่นอย่างเงี้ยออมจะไม่นำไปนะ รู้สึกว่ามันกินที่ในกระเป๋าเราออมก็จะใช้ของโรงแรมไปเลยแล้วอีก2อย่างที่ออมจะนำไปเวลาไปทำผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเป็นคลิปหนีบนะ เอาไว้หนีบแบ่ง section ผม เพราะว่าส่วนใหญ่ออมจะไม่นำยางรัดผมไปแล้วก็หวีนะคะ อันนี้เป็นหวีของ Tangle Teezer นะ ก็จะเป็นไว้สำหรับพกพาได้ดี ถัดไปเมคอัพนะคะ ออมไม่นำไปเยอะ ก็จะ ทั้งหมดที่ใส่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นเมคอัพที่ออมจะนำไป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของเดิมๆที่เห็นออมใช้ในวิดีโอนะคะ ออมจะไม่เอา foundation ไปนะ ก็จะมีเป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ SHISEIDO Spotcover Foundation เอาไว้ปกปิดใต้ตานะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูวิดีโอเทคนิคการแต่งหน้าของออมก็อาจจะเห็นกันแล้ว แล้วก็มีคอนซีลเลอร์ใต้ตาของ Catrice ด้วยนะคะ Light Reflecting Concealer ส่วน Essence I Love Stage เนี่ยก็เป็นออมเอาไว้ใช้เป็น Eyeshadow Base แล้วคอนซีลเลอร์2ตัวที่เหลือนะคะ ที่เป็นของ Wet n Wild กับ Collection เนี่ยก็เอาไว้ปกปิดรอยต่างๆบนใบหน้าโอเคแล้วก็ Eyeshadow Base ที่ออมจะนำไปนะคะ ก็จะเป็นของ CanMake ส่วน Eyeshadow เนี่ยออมไม่ค่อยนำอะไรไปเยอะมากนะ เวลาไปเที่ยวออมจะแต่งตาน้อยมาก คือ 1 ไม่มีเวลา 2 ขี้เกียจนะ แล้วก็เหนื่อยด้วย ออมก็จะนำสิ่งนี้ไปนะคะ City Color Contour Effects เป็น palette ที่เห็นออมใช้บ่อยมาก ที่ออมนำไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีที่ออมได้ใช้แน่ๆ ถ้าเกิดว่าออมอยากแต่งตาเนี่ยก็จะใช้ 2 สิ่งนี้แต่งตาแบบขี้เกียจขี้เกียจนะคะ มันจะดีมากถ้าเขามาใน palette ที่เล็กกว่านี้ แล้วก็อีกหนึ่ง palette ที่ออมจะนำไปนะคะ ก็จะเป็น 42 Splash Velvet Eyeshadow เบอร์ 4 Package palette มันเล็กดี แล้วก็มีสีสวยๆ ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ออมก็จะใช้สีนี้นะเป็น accent เป็นสี shimmer ในการเขียนคิ้วนะคะ ออมก็จะนำ Wet n Wild Eyebrow Palette ไป ช่วงนี้ออมจะใช้เป็น palette นี้นะคะ จะไม่ค่อยได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วสักเท่าไหร่อ๋อแล้วก็แปรงเขียนคิ้ว แปรงแต่งตา แปรงลงคอนซีลเลอร์นะก็จะเป็นของ Zoeva นะคะ มีเป็นเอาไว้เขียนคิ้วเนี่ยก็จะเป็น ZOEVA Wing Liner เอาไว้แต่งตาก็จะมี Soft Definer กับ Luxe Petite Crease ก็เอาไว้ลงคอนซีลเลอร์ก็จะเป็น Concealer Buffer นะคะ จะมีหลักๆอยู่4แปรงอันเล็กๆ แปรงปัดแก้ม แปรงอะไรอย่างเงี้ยออมจะไม่นำไปเพราะว่า blush ที่ออมจะนำไปก็จะเป็นครีม blush นะคะสำหรับสิ่งนี้เป็นครีม blush ของ CanMake แล้วก็ highlight ก็จะเป็น Essence So Glow หรือไม่ก็ออมอาจจะนำไปเป็นของThe Face Shop Highlighter อันนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าตอนนั้นแบบมีอารมณ์อยากหยิบสิ่งไหน มาสคาร่านะก็จะเป็น Carry In Make Long and Curl Mascara ของ Kiss Me นะ ประมาณนี้นะคะ โดยรวมแล้วไม่ได้แบบพิเศษอะไรมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ออมจะนำติดไปด้วยเผื่อนะ ก็จะเป็นลิปสติกสีแดงเนื้อครีมเนื้อ matte อันนี้ออมนำไปเป็น Wet n Wild สี Raving Red เพราะว่าบางทีอาจจะไปทริปที่ตอนกลางคืนเราต้องแบบไปปาร์ตี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยออมก็จะทาลิปสีแดงไป ทาไปแล้วก็จบเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากตาก็ไม่ต้องแต่งอ้อแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ออมขาดไม่ได้เลยก็คือที่ดัดขนตานะมีอยู่ทีนึงที่ออมลืมที่ดัดขนตาหรือลืมมาสคาร่าไปนี่แหละคือเศร้ามากนะคะสองอย่างนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ออมขาดไม่ได้เลย โอเคค่ะ เรื่องสกินแคร์ makeup hair care อะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาพูดถึง clothing กันบ้างดีกว่านะ เดี๋ยวออมจะเริ่มจากพวกแจ็คเก็ตอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าออมจะไปเป็นเมืองหนาวหน่อยๆ สิ่งนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตยีนส์นะคะ แบบครึ่งตัวเพราะว่าออมเป็นคนที่ตัวเล็กมาก ถ้าเกิดว่าเอาอะไรยาวๆไปอ่ะมันจะดูแบบตันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวออมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ออมก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ด้านในก็อาจจะใส่เป็นเสื้อกล้ามแบบนี้หรือว่าเป็นเสื้อแขนยาวอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ว่าข้างนอกมันหนาวแค่ไหนนะคะสำหรับชิ้นนี้เนี่ยออมซื้อมาจากร้าน Synthetics ใน Instagram ราคาประมาณแบบ 400-500 นะคะ ยังไม่แพงมากเพราะว่าผ้ายีนเนี่ยค่อนข้างดีเลยเป็นผ้ายีนหนาๆหน่อยเหมือนกางเกงยีนที่เราใส่นะคะ มันจะไม่เป็นแบบยืดๆอะไรอย่างนี้เลยนะ โอเคเลย ถัดไปก็จะเป็นแจ็คเก็ต cotton โง่ๆนะคะ ความจริงอันนี้เป็นสีเทานะ แต่ไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นสีอะไรกัน detail ค่ะเยอะดีนะ อันนี้ออมซื้อมาจากร้าน Earth Ecology จากในห้างในเซ็นทรัลในเดอะมอลล์นะคะ จะมีขายก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตปกติเลย เป็นแบบครึ่งตัวอีกแล้วนะคะ ออมชอบเสื้อที่แบบว่าจบประมาณนี้นะ จะไม่ชอบเสื้อแจ็คเก็ตหรือโค้ทที่ยาวเลยลงมา ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบว่า detail ลูกไม้นะ ที่ออมนำแจ็คเก็ตไป 2 ตัวเนี่ย เพราะว่าอันนี้เอาไว้ใส่กับกางเกงยีนได้ ออมไม่อยากใส่แจ็คเก็ตยีนคู่กับกางเกงยีนนะคะ ออมก็จะใส่เป็นผ้า cotton แบบนี้ลืมบอกไปนะคะ อุณหภูมิของประเทศที่ออมกำลังจะไปเนี่ยก็ประมาณ 15-20 องศานะ ถัดไปที่ออมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเป็นพวกเสื้อด้านในอะค่ะ แขนยาวอะไรเงี้ยที่ออมชอบนำไปนี่ก็จะเป็นสไตล์เสื้อของออมนะคะ จะเป็นแบบลูกไม้คอบัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะไม่ผิดซื้อจากที่ Safe E นะคะ เหมือนเป็นตลาดนัดที่เขาจะมีขายเสื้อผ้าด้วย แถวพุทธมณฑลสาย 2 สิ่งนี้ก็ซื้อจากที่ Safe E เหมือนกันนะคะ เนื้อผ้าเขาดีนะ มันจะเป็นแบบผ้าคอตตอนที่แนบตัวโอเคถัดไปอันนี้จะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนนะคะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆว่าซื้อจากไหน ถ้าให้เดาก็จากที่ Safe E เหมือนกันนั่นแหละค่ะ คือออมแนะนำเลยถ้าใครไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยแล้วจะถ่ายรูปเยอะอยากถ่ายรูปสวยให้มันดูเด่นขึ้นกล้องเงี้ยแนะนำสีของเสื้อผ้าช่วยได้มากนะคะ คือออมจะแบบติดไปสักชิ้น2ชิ้นเป็นเสื้อผ้าที่แบบสีจัดจัดจัดแจ๊ดอย่างเงี้ย เสื้อตัวนี้เนี่ยใส่ถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะดูเด่นมันจะดูสวยมากเลยนะ คือพวกแนว neutral อย่างเงี้ยที่ออมนำไปเพราะว่าเป็นสิ่งที่ออมชอบนะคะ แต่ว่าให้แนะนำจริงๆแล้วเนี่ยพยายามหาสิ่งที่มันมีสีสันไปนะ ถ่ายรูปออกมาจะสวย ถัดไปอันนี้เป็นเสื้อแบบแขนยาว สบายๆแบบครึ่งตัวอีกแล้ว ออมซื้อมาจากปิ่นเงินปิ่นทองนะ เป็นเหมือนตลาดนัดตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ คือทรงเสื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ใส่ออกมาแล้วมันจะดูแบบหลวมๆหน่อยสบายๆ ออมก็จะใส่คู่กับกางเกงที่มันฟิตๆหรือว่าเป็นเลกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นนี้ก็คล้ายๆกับแบบเมื่อกี้เลยนะคะ สุดท้ายออมก็อาจจะติดเสื้อเชิ้ตไปสักตัวหนึ่งนะ แต่ออมก็ไม่ค่อยได้เอาไปหรอกเพราะว่ามันจะแบบยับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ซื้อมาจากของ ESP นะคะ detail เขาเยอะมากแล้วก็สีสันสวยงามดีนะ พยายามติดเสื้อเชิ้ตที่มีความหนานิดนึงไป ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับเราได้นะคะ ถ้าออมใส่ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ใส่คาร์ดิแกนทับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นพวก ถุงน่องอะไรอย่างเงี้ย บางทีออมไม่อยากใส่แต่กางเกงยีนขายาวออมก็จะใส่ถุงน่องคู่กับกางเกงขาสั้น ถุงน่องของออมที่จะเอาไปก็จะเป็นที่แบบมีลายแบบนี้ด้วยนะคะ ออมเคยใส่ไปเที่ยวอังกฤษแล้ว ถ้ามีรูปเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ที่ออมชอบจริงๆเนี่ยนอกจากอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งนี้ นี่เป็นลายหน้าแมวนะคะ คือตอนออมใส่ไปอังกฤษอะคนแบบมองใหญ่เลยว่ามันคืออะไร คือออมชอบแบบอะไรที่มันเป็น detail น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นถุงน่องเนื้อหมดเลยนะ แต่ก็จะมีลายดาวอยู่ตรงด้านล่างแบบนี้นะคะ ถุงน่องทั้ง 3 คู่นี้เนี่ยออมซื้อมาจากร้านหนึ่งใน Instagram เดี๋ยวจะไปหาชื่อร้านมาให้แล้วก็ใส่ชื่อให้ถ้าหาเจอนะคะ แต่ว่าถ้าออมหาไม่เจอเนี่ยเพื่อนๆลอง search หาใน Instagram แบบพิมพ์ว่าถุงน่องอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่ไม่กี่ร้านหรอกที่ขายสิ่งประมาณนี้นะคะคู่นึงก็ไม่แพงประมาณ 100-200 นะแล้วแต่แบบแต่แบบที่เป็นรูปแมวเนี่ยออมแนะนำมากมันน่ารักจริงๆโอเคเรื่องของกางเกงยีนอะไรเงี้ยออมจะไม่พูดลงลึกละกันเพราะว่ามีกางเกงยีนอะไรออมก็จะใส่ไปนะคะที่เราชอบ แต่ว่าออมจะมาพูดถึงการพับกางเกงยีน วิธีที่ออมจะมาแนะนำเพื่อนๆเวลาพับกางเกงยีนนะ ถ้าอยากประหยัดที่อ่ะให้พับ ให้พับครึ่งก่อนถูกไหมแล้วพับครึ่งเนี่ยไม่ใช่พับแบบคืออันนี้กางเกงด้านหน้าใช่ไหมออมจะไม่ได้พับไปข้างหลังนะออมจะพับออกมาข้างหน้า เพราะว่าส่วนก้นของกางเกงยีนนะคะมันจะกว้างกว่าด้านหน้าอยู่แล้วนะแล้วการที่ออมพับออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ผ้าด้านนอกเนี่ยมันได้ stretch มากกว่า แทนที่ออมจะพับเนี่ยออมจะม้วนนะจากส่วนขาด้านล่างของกางเกงเนี่ยออมก็จะม้วนขึ้นมา แล้วก็พยายามให้มันเรียบมากที่สุดนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อะไรที่มันกินที่อะไรที่มันพองๆเนี่ยออมก็จะใช้วิธีประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเป็นกระเป๋าเดินทางที่มันมีล้อใช่ไหมคะ ตรงด้านใต้ท้องของกระเป๋าอ่ะ มันจะมีแบบร่องของที่ลากกระเป๋าอ่ะ นึกออกไหมมันจะเป็นแบบบัมอยู่อย่างเงี้ย ออมก็จะเอาพวกนี้ค่ะไปใส่ตรงร่องนั้นให้มันเต็ม มันจะได้แบบแบนๆมากขึ้นนะสำหรับเรื่องรองเท้าเนี่ยพอดีว่าออมเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมออมก็จะพยายามหารองเท้าผ้าใบ เพราะว่าอากาศมันหนาวก็ต้องเป็นผ้าใบหรือว่าบูทอะไรอย่างเงี้ยที่มี insole มีเสริมส้นด้านใน แล้วอันนี้ก็จะเป็นคู่ที่ออมเพิ่งซื้อมานะคะ จากร้าน Code Over อันนี้ซื้อมาเองนะคะ ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นรองเท้าที่เสริมส้นด้านในนะ ประมาณนิ้วหนึ่งอะค่ะ ก็โอเคอยู่แล้ว ทรงมันสวยดีวัสดุก็ดีนะคะ ดูระบายอากาศได้ดีอยู่เหมือนกัน รายละเอียดเขาก็สวย ที่เหลือก็จะเป็นพวกของสเพเฮระ necessary ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเมืองหนาวก็จะเอาถุงเท้าแบบหนาๆ fluffy แบบนี้ไปด้วยเอาไว้ใส่ตอนกลางคืนนะ อันนี้ซื้อจากไดโซแว่นกันแดดก็อย่าลืมเอาไปด้วยนะคะ เมืองหนาวก็อาจจะมีแดดก็ได้หรือว่าถึงแม้ไม่มีเนี่ยเราเอาไว้ใส่ในวันที่เราขี้เกียจแต่งหน้านะ ใส่แว่นใช่ไหมใส่แว่นกันแดดแล้วก็เขียนคิ้วทาปากพอนะอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำแล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งที่อาจจะดูแบบแปลกนิดนึงออมไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวไหมที่นำไป แต่ว่ายิ่งเราไปประเทศที่ปลั๊กเสียบมันไม่เหมือนของเราอะเราก็ต้องเอา converter ตัวที่สามารถเอาไปใช้กับรูของเขาได้นะคะ เราต้องเอาไปกี่อันนะมีทั้งสายชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จแบตกล้อง สายชาร์จอะไรอีกเยอะแยะเลยเนี่ยออมถึงนำสิ่งนี้ไปด้วยนะคะ มันเป็นไอแบบตัวปลั๊กต่ออะค่ะ คือสมมุติว่าเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไอตัว converter ของปลั๊กไปตัวเดียวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ใส่ได้ละ 5 รูอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากระเป๋าเรามีที่เนี่ยออมแนะนำให้หยิบไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เท่านี้ก็จบแล้วนะสำหรับวิดีโอเปิดกระเป๋าไปต่างประเทศของออม ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไอเดียในการจัดกระเป๋าได้ประโยชน์กลับไปด้วยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบเป๊ะๆที่ออมจะนำไปแต่ไอเดียโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยว่าออมซื้อสิ่งไหนจากที่ไหนนะ ถ้าออมลืมบอกไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวออมจะ ไปดูให้ว่าออมซื้อมาจากที่ไหน คือบางอย่างเนี่ยออมก็ซื้อมานานมากแล้วนะ ก็ขอโทษด้วยจริงๆ ถ้าแบบเราจำไม่ได้ว่าเราได้มาจากที่ไหนนะคะอ๋อลืมบอกไปสำหรับกระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายของเรานะคะ ที่จะติดตัวเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าออมจะนำสิ่งนี้ไปนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วใน Instagram ของออมสำหรับกระเป๋านี้นะซื้อได้จากร้าน Little Bunny Store ถ้าจะไม่ผิดนะคะ เป็นกระเป๋าหนังเทียมแต่ว่าคุณภาพดีมากทนทาน เขาเย็บได้ดีนะคะรายละเอียดเย็บดีแล้วก็ใส่ได้เยอะอีกด้วย และที่ออมชอบมากที่สุดอะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสีชมพูนะ แต่ว่าคือสายของเขานะคะ มันกว้าง แล้วเวลาสายที่สะพายกระเป๋ามันกว้างอะค่ะ มันจะช่วยลดอาการที่มันแบบมันจะกดแล้วก็ทำให้ไหล่เราปวดได้นะคะ แล้วยิ่งถ้าเราต้องเดินทางเนี่ยอาจจะต้องถือกระเป๋านานๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็สะดวกดี เท่านี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ หวังว่าออมจะไม่ได้ลืมสิ่งไหนไปนะคะ ก็เป็น general idea ละกันนะ ตอนนี้กำลังตรวจดูว่าแบบ <laughs> บอกมาครบหรือยังนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของออมแล้วนะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมถามได้ด้านล่างนะคะ หรือว่า message มา ถ้าแบบมีอะไร specific รายละเอียดเยอะๆหน่อยอ่ะ ก็ message มา inbox ได้มาที่เพจของออมนะคะ PiggyGirlBeauty แล้วเจอกับออมได้ใหม่นะ ในวิดีโอหน้าในช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ บ๊ายบาย